อู่หรรษาสวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันนะคะที่อู่หรรษาค่ะ ช่วงเช้าๆนะคะ ฤกษ์ดีวันดีนะคะของลูกค้านะคะ เดินทางมารับรถคันนี้จากทางร้านนะคะ ไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแล อ่ะสำหรับคันนี้นะคะ สเปคก็จะเป็นหัวเมกาตอนเดียวนะคะ เครื่องคู่ตัวค่ะ เป็นเครื่อง Jo เจ็ด ซี นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงนะคะ ห้า สูบปั๊มสายค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นคัสซีไทยพร้อมใช้งานนะคะ อ่าสีที่ลูกค้าเลือกสั่งตามสเปคก็คือสีขาวมุกฟ้านะคะ สเปคกระบะคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสเปคความยาว สามเมตรหกสิบ นะคะ เสาอยู่ที่ แปดสิบ เซนนะคะ ระแนงเป็นระแนงสองไม้นะคะ สวยงามมากๆแบบนี้นะคะตัวนี้ อ่า เดี๋ยวดูข้างๆกันนะคะ อ่า ลูกค้าสั่งแต่งแปลงหน้าเป็นวิกเตอร์นะคะคันนี้ ราวไฟเป็นราวไฟสองชั้นตามภาพที่เห็นเลย ขากระจกก็จะเป็นจอจานชุบโครเมียมนะคะ สวยๆลงตัวแบบนี้นะคะ ลูกค้าราคาไม่แพงไม่แรงค่ะ ถ้าท่านไหนได้ชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจนะคะ ในผลงานของอู่หรรษาก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำยินดีบริการเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะ ยังไงก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะคะสำหรับคันนี้เป็นหัวเมกาตอนเดียวนะคะ สีขาวมุกฟ้าค่ะเดี๋ยวดูข้างๆเต็มคันกัน สวยๆแบบนี้นะคะ คันนี้เป็นหัวตอนเดียวเราก็จะมีบันไดหัวเก๋งให้ด้วยนะคะ อ่า บันไดหัวเก๋งก็จะตัวเล็กๆนิดนึง เพราะว่ามันเป็นหัวไม่มีที่นอนนะคะ พวกขากระจกปิดขาอ่อนนะคะ แล้วก็คาดใต้กระจกอย่างเงี้ยค่ะ คือใส่ให้ทุกๆคันนะคะ ก่อนออกจากอู่นะคะ สวยงามตามสเต็ปของอู่หรรษาเลยนะคะ ส่วนเบาะข้างในตัวนี้นะคะ จะเป็นแดงกลางขอบดำตะเข็บเหลืองนะคะ เราก็จะหุ้ม อ่า วี ไอ พี รองเท้าให้ยาวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ส่วนรถคันนี้เป็นเบาะเรียงสามตัวนะคะ ลูกค้าเราก็จะหุ้มให้ทั้งสามตัวสวยงามแบบนี้เลย อันนี้คือสภาพภายในนะคะ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าค่ะ ตัวเครื่องเล่นก็แถมให้เพิ่มเติม ครอบนวมพวงมาลัยก็ใส่ให้นะคะ คันนี้เป็นหัวตอนเดียวนะคะ หัวไม่มีแคปนะคะ ไม่มีที่นอนข้างหลังนั่นเอง เป็นหัว เอฟ ซี นะคะ งานสวยๆเลยสำหรับคันนี้เป็นคัสซีไทย คัสซีไทยหน้าใหญ่นะคะ แบตใส่ให้เรียบร้อยค่ะ ทำที่ล็อกให้เรียบร้อยนะคะ กรองดักน้ำมันก็ใส่เพิ่มเติมให้นะคะ ตัวล็อกระหว่างตัวคัสซีกับตัวเหล็กกระบอกดำนะคะ ก็จะยึดให้ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังสองข้างก็จะเป็นสี่ตัวนะคะ ลูกค้า ส่วนงานกระบะค่ะก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ การกระบะอ่าตอนนี้ก็จะเป็นทรง สามมิตรแล้วก็มีกระดูกขั้นกลาง เป็นงานเชื่อม ซี โอ ทู นะคะ โชว์ตะเข็บนะคะ ตัวตะเข็บเนี่ยเราจะไม่ได้ปิดนะคะ เชื่อมโชว์ตะเข็บทั้งคัน ก็เชื่อมเต็มทั้งคันนะคะ ลูกค้าก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ลูกค้า สเปคกระบะตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยงามเลย เหล็กดันท้ายค่ะ ก็จะใส่เป็นเพลาใหญ่ๆให้นะคะ แบบนี้เลยอ่าเชื่อมโชว์ตะเข็บนะคะ เชื่อมเต็มทั้งคันแบบนี้ค่ะ ลูกค้า งานสวยนะคะ ไว้ใจได้นะคะ แวะมาจับจองไปไว้ใช้งานได้เลยนะคะ ที่อู่หรรษาค่ะลูกค้า ตัวนี้ก็ความยาวสามเมตรหกนะคะ ส่วนตัวเหล็กแบนตัดนะคะ รองระหว่างคัสซีกับตัวดัมนะคะ ทางอู่ใช้เป็นเหล็กแบนตัดตัวหนาสุดนะคะ คือความหนาอยู่ที่ สิบห้า มิลให้ลูกค้าเลยนะคะ อ่า ราคาก็จะสูงไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ แถมให้ลูกค้าไปไว้ใช้งานทนๆยาวๆกันเลยเนาะ สำหรับคันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ลูกค้าจากจังหวัดชัยภูมินะคะ ที่ อ่า ชื่นชอบในผลงานของอู่หรรษานะคะ ได้จับจองตั้งแต่เป็นหัวลากคัสซีนะคะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีวันดีมารับกลับไปใช้งานนะคะ ขอให้ลูกค้าของเราเดินทางกลับนะคะโดยปลอดภัยทุกๆท่านนะคะ ไปทำงานในกิจการใดๆ ขอให้มีงานหลั่งไหลเข้าหาลูกค้าเยอะๆนะคะ ขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะ เผื่อมีคันที่สองที่สามตามมา ญาติพี่น้องเห็นผลงานของคันนี้ ชอบถูกใจก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ ยินดีต้อนรับยินดีบริการทุกๆท่านเลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ